เดอบรอยน์โฟเดนเด็ดฮาลันดับตัดเกรดแข้งแมนซิตี้เกมบุกขยี้ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงยอดเยี่ยมสมราคาแชมป์เก่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังโชว์ฟอร์มแกร่งบุกสอย เอฟ ซี โคเปนเฮเกนทีมดังเดนมาร์กไม่ยากลำบาก สามถึงหนึ่ง ในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาและนี่คือผลสอบของลูกทีมเป๊ปกวาร์ดิโอลาแต่ละคนในแมตช์นี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง เอเดซอน ห้า เจองานสบายไม่ต้องออกแรงเซฟแม้แต่หนเดียวแต่ดันพลาดเองเต็มๆที่ออกบอลไม่ดีจังหวะโดนตีเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง ไควอลเกอร์ หกจุดห้า เกมรับแทบไม่โดนทดสอบส่วนเกมรุกก็ช่วยทีมได้พอสมควร จอห์นสโตน เจ็ด เจองานไม่ยากแถมส่วนใหญ่ได้ขึ้นมาช่วยเกมแดนกลางด้วย รูเบน ดีอาส เจ็ด แข็งแกร่งรับมือลูกกลางอากาศได้ดีและมีจังหวะเกือบทำประตูได้ช่วงครึ่งแรก นาธานอาเก้ เจ็ด บางครั้งผ่านบอลไม่ดีแต่ก็มีจังหวะสำคัญในการช่วยเกมรับที่โหม่งเคลียร์บอลหน้าประตูช่วงครึ่งหลัง แบร์นาโดซินวา เจ็ดจุดห้า เล่นไปทั่วในแดนกลางช่วยให้การเล่นของทีมดูไหลลื่นแถมเป็นคนยิงประตูสำคัญช่วยทีมขึ้นนำ สองถึงหนึ่ง ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกด้วย โรดรี เจ็ด ไม่เด่นแต่คุมจังหวะเกมแดนกลางได้ดีและมีลงต่ำไปยืนแนวรับตอนที่สโตนขึ้นมาเล่นตรงกลาง ฟิลโฟเดน แปด ขึ้นเกมฝั่งขวาได้ไหลลื่นเล่นเข้าขากับเพื่อนๆโดยแอสซิสต์สวยๆให้เดอบรอยยิงประตู หนึ่งถึงศูนย์ ก่อนประสานงานกับเดอบรอยหลุดเข้าไปจบสกอร์ลูกปิดเกม สามถึงหนึ่ง เควินเดอบรอย แปดจุดห้า ฟอร์มยังคงเด็ดดวงเหมือนเดิมหลุดเข้าไปจบสกอร์ประตู หนึ่งถึงศูนย์ ได้อย่างสุดคมก่อนได้ชื่อเป็นคนแอสซิสต์ให้แบร์นาโดยิงประตู สองถึงหนึ่ง และช่วงทดเจ็บก็ทำเพิ่มอีกหนึ่งแอสซิสต์โดยผ่านบอลเน้นๆให้โฟเดนกดประตู สามถึงหนึ่ง แจ็คกรีลิช มีปัญหาบาดเจ็บถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด เออร์ลิงฮาลันด์ ห้าจุดห้า ค่อนข้างเงียบได้บอลน้อยเพิ่งจะมามีโอกาสสวยๆ สองถึงสาม ครั้งช่วงท้ายเกมซึ่งก็ไม่คมพอ สำรองที่ได้ลงเล่น เชเรมี่โดกูแทนกรีลิชนอ ยี่สิบเอ็ด หก เงียบไปหน่อยมีส่วนร่วมกับเกมไม่มากแต่มีโอกาสยิงแบบได้ลุ้นช่วงกลางครึ่งหลัง มาเตอุสนูเนสแทนแบร์นาโดนอ เจ็ดสิบแปด ไม่สามารถให้คะแนนได้